สำหรับยาตัวแรกที่คุณหมอให้นะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อค่ะเซฟาเล็กซินนะคะทาน 1 เม็ดวันละ 4 ครั้งหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นและก่อนนอนนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะพาราดีนค่ะทาน 1 เม็ดวันละ 2 ครั้งหลังอาหารเช้ากับก่อนนอนนะคะ ตัวนี้ทานแล้วเนี่ยอาจจะง่วงนอนได้นะคะ หายไวๆนะคะ ขอบคุณที่ไม่รับถุงยาค่ะ ลดถุงเพื่อโลกเพื่อเราค่ะ
ลดถุงเพื่อ
เพื่อลดการตัดต้นไม้มาทำกระดาษครับ
เพื่อให้ตัวเราอยู่ในสังคมที่มีขยะน้อยที่สุดค่ะ
ก็เพื่อให้โลกเราไม่ร้อนไปกว่าเดิมไงครับ
แค่ผมไม่รับถุงคนเดียวจะช่วยอะไรโลกได้ฮึ
เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ในวันหนึ่งหนึ่งคนเราจะผลิตขยะในปริมาณ 1.2 กิโลกรัมต่อคนต่อวันนะคะ ซึ่งการปฏิเสธการรับถุงยา และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ถุงผ้าที่ใช้ได้มากกว่า 1 ครั้ง เราจะช่วยลดปริมาณขยะ และลดภาระการกำจัดขยะได้มากทีเดียวค่ะ ขยะลดได้เริ่มที่ตัวคุณ
สิ่งแวดล้อมดีเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพดี
Green for Health ลดถุงเพื่อโลกเพื่อเรา ขอบคุณที่ไม่รับถุงยานะคะ